โอเคครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวมาแนะนำแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Tap coin นะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามในส่วนของคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผมไม่ได้พลาดใหม่ๆในการหาแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์นะครับผม โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยเล่นแอปนี้ก็มาดูผมอธิบายอีกครั้งกันก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งไปนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับผมลิงก์มีใต้คลิปเลยนะครับผมไปกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมแล้วก็จะได้รับคะแนนฟรีนะครับผม โอเคครับผมสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับเป็นแนวเกมทำภารกิจนะครับผมเกี่ยวกับการ เล่นเกมต่างๆนะครับผมก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราเหมือนกันนะครับผม นี่นะ รางวัลหลากหลายนะครับผม นี่เลยนะครับก็สามารถทำได้นะครับผม กดเข้าไปในภารกิจนะครับผมแล้วก็กดทำภารกิจ ได้เลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับ มีแนวเกมด้วยนะครับผมสามารถสร้างรายได้ให้กับเราเหมือนกันนะครับในส่วนของวงล้อแห่งโชคนะครับผมเกมจับรางวัลนะครับผมแล้วก็ทุกๆเกมนะครับผมเกมจับปลาก็มีนะครับผม ในส่วนของภารกิจรายวันนะครับเพื่อนๆก็มาได้เช็คอินกันได้นะครับผมวันละ500 coin นะครับผม ทำภารกิจสำเร็จนะครับผมเล่นเกม3เกมนะครับดูโฆษณาจำนวน4วิดีโอนะครับผม ภารกิจวงล้อแห่งโชคแล้วก็ชวนเพื่อนนะครับผมในส่วนของชวนเพื่อนก็จะได้เยอะนิดนึงนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับ การถอนเงินนะครับผมจะมีถอนขั้นต่ำเลยนะครับแค่เพื่อนๆโหลดมานะครับก็ถอนได้เลยนะครับผม ตอนแรกอยู่ที่6บาทนะครับผมมี6บาทแล้วก็มาที่ มี1บาทก่อนนะครับอันดับแรกเข้ามาถอนได้เลย1บาทนะครับผมแล้วก็มีที่6บาทนะครับผมแล้วก็มา75บาทนะครับผม150บาทนะครับผม300บาทแล้วก็จำนวน750บาทนะครับสูงสุดของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของ แลกในส่วนของค่ายมือถือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน่าจะทุกเครือข่ายนะครับผมที่ผมรู้จักก็มี AIS dtac นะครับผม My นะครับผมแล้วก็ Penguin แล้ว TOT To Move นะครับผม โอเคครับผมก็ในส่วนของถอนเงินก็มีสูงสุดอยู่ที่500นะครับผมโอเคนะครับผม ผมก็เคยถอนไปก่อนแล้วนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดลิงก์ของผมกันด้วยนะครับผมรหัสเชิญมีนี่นะครับผม HHJGlSR นะครับผม ก็ ฝากกันด้วยนะครับผม ถ้าอยากทราบรายละเอียดยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมนี่นะครับก็เป็น หน้าเชิญของผมเองนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างคลิปนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Tap coin นะครับผม ก็ใครคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันนิดหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอ สวัสดีครับ